สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton5 ครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาดู demo ร้านอาหารนะครับ ในการทำร้านอาหารในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ใน 2 EP ที่ผมสอนไปนะครับ แล้วก็มีทั้งโค้ดมีทั้งวิธีการทำนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง2ลิงก์นั้นไว้ที่ใต้ description นะครับ เพื่อจะได้กลับไปดูย้อน แล้ววันนี้นะครับต่อเนื่องจากครั้งที่แล้ว วันนี้เราจะมาดู part ของฝั่งที่เป็นลูกค้ากันบ้าง ในครั้งก่อนที่เป็นฝั่งของเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้เราจะ mix รวมกันทั้งหมดอยู่ใน demo ชุดนี้ชุดเดียวเลยนะฮะ จากที่เห็นในหน้าจอตอนนี้ก็คือใน part ของลูกค้าที่เข้ามาในร้านอาหาร แล้วทำการอยากจะสั่งอาหารโดยที่ไม่ต้องเจอพนักงานนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าอยากจะเรียกพนักงานเข้ามาพูดคุย หรือจะสั่งออเดอร์อะไรพิเศษ หรือจะสอบถามอย่างอื่นเพิ่มเติมก็สามารถทำได้ ในหน้าจอตรงนี้นะครับ เราจะมีอยู่แค่เพียง 3 เมนูหลักๆนะครับ ที่จะเรียกการเข้าไปดูเมนูว่าร้านอาหารนี้มีเมนูอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีการสั่งอาหาร และจากนั้นเราก็จะมีการคลิกเพื่อเรียกพนักงาน ก็จะมีระบบแจ้งเตือนไปหาพนักงานให้พนักงานเดินมาหาเราที่โต๊ะนะฮะ จากที่เราเข้ามาถึงในหน้าร้านเสร็จปุ๊บนี่เราก็จะได้ เพิ่มเพื่อนในตัวร้านนะ เพราะว่าทุกร้านก็อยากที่จะให้เพิ่ม LINE แอดของตัวเองเข้าไป หลังจากที่เพิ่มเพื่อนเข้ามาเสร็จปุ๊บเราได้ที่นั่งในที่โต๊ะที่นั่งแล้ว คราวนี้เราก็มาเริ่มดูรายการอาหารกันครับ คลิกที่เมนูอาหาร พอเราคลิกที่เมนูอาหารนะครับ ก็จะมีเมนูหล่นออกมาให้ดู โดยปกติแล้วเราอาจจะสแกนใช่ไหมฮะ แต่ตรงนี้เราก็ทำผ่าน LINE OA เลยสามารถที่จะคลิกเลือกดูเมนูอาหารต่างๆเข้าไปนะครับ แล้วถ้าเราต้องการเราสามารถสั่งอาหารได้ถึง2 way แรกก็คือเราก็กดเพิ่มสินค้านั้นเข้าไปเลย ก็ดูจากรายการปุ๊บอ่ะโอเคเบนโตะ ดูแล้วนะครับแล้วก็สั่ง เบนโตะก็ถูกบันทึกเข้าไปแล้วอ่ะราเมงก็ บันทึกเข้าไป เอาสลัดสักอันแล้วกันสลัดผมก็คลิกสลัดเข้าไปนะครับ สลัดก็จะถูกบันทึกเสร็จปุ๊บผมขอดูน้ำหน่อยน้ำจะเอาอะไรดี ผมขอกาแฟไปแล้วกัน1แก้ว ก็จะถูกบันทึกเข้าไปถึงข้อมูลหลังบ้านนะครับ คราวนี้ถึงในโหมดของพนักงานและพอเราสั่งรายการอาหารเข้าไปนะครับ พนักงานหลังบ้านเราก็จะได้รายการอาหารขึ้นมานะครับ เขาก็จะคลิกที่รายการอาหารดูว่า ลูกค้าโต๊ะนั้นมี ร้านอาหารมีอาหารอะไรบ้างที่เขาสั่งเข้ามานะก็จะเห็นแล้ว4รายการ ใน4รายการนี้นะครับ ก็ทำการ สั่งอาหารเรียบร้อยทุกอย่างปุ๊บก็พ่อครัวแล้วก็ทำกับข้าวทำอะไรเรียบร้อยก็ทำการเสิร์ฟเรียบร้อยนะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บร้านอาหารก็จะออกบิลรายการ ก็มาลองเช็คยอดรวมก่อนครับว่า4รายการนี้เป็นเงินเท่าไหร่ พนักงานก็กดคลิกเข้าไปเพื่อ ทำรายการออกมาเป็นยอดรวมทั้งหมด 648 บาท ตรงนี้ก็จะเริ่มออกบิลรายการเพื่อเก็บเงิน ทางลูกค้าที่อยู่ทาง ที่ได้ทานอาหารไปเรียบร้อยแล้ว แล้วมีการเรียกเช็คบิลแล้ว คราวนี้นะครับ จากนั้นนะมีการสั่งอาหารอย่างเมื่อสักครู่นี้คือการเรียกจากเมนู ในการคลิกเข้าไปอ่ะเรามาดูฝั่งลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในฝั่งลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ สั่งอาหารอีกแบบหนึ่งได้นะครับ ในกรณีที่ ลูกค้ายังไม่ได้โต๊ะอาหารเลยนี่เราสามารถที่จะ ให้เขาสั่งล่วงหน้าขึ้นมาได้ก่อน ก็เปิดเมนูให้เขาได้เห็น โดยการคลิกตรงนี้จะเป็นภาพของการใช้อินเทอร์เน็ตเข้ามาร่วมและในหน้าเว็บไซต์นั่นแหละ ก็ดึงรายการขึ้นมาจากตัวลิฟต์นะครับ พอดึงขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ก่อนที่ร้านค้าจะ ได้ ถึงคิวลูกค้าที่จะเข้ามานั่งในร้านเนี่ยเขาสามารถที่จะสั่งอาหารรอไว้ก่อนได้เลย โดยที่เราจะเก็บ user ID ของผู้ใช้งานคนนั้นนะครับ แล้วก็เก็บเข้าไปในฐานหลังบ้าน ก็จะมีรายการอาหารเมนูอาหารออกมาให้เห็นคร่าวๆอยู่นะครับ ก็ยกตัวอย่างในตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 8 อย่างที่ให้เขาสามารถที่จะเลือกอาหารในแต่ละอย่างได้เลยว่าแต่ละอย่างอยากจะสั่งอะไรบ้าง อย่างสมมติว่าผมต้องการสั่งสลัดหนึ่งที่ ต้องการสั่ง ซูชิไปสักสองที่นะ หลังจากนั้นก็เอาเครื่องดื่มบ้างเครื่องดื่มผมมาสั่งเบียร์แล้วกัน ก็จะคำนวณราคาไว้ให้คร่าวๆเลยนะครับ ให้ลูกค้าได้สามารถเห็นราคาในเบื้องต้นก่อนว่าเขาจะสั่งของประมาณนี้ จะต้องจ่ายประมาณนี้ในก่อนที่จะได้คิวเข้าไป พอยังไม่ได้คิวนะครับ เขาก็สั่งได้เลย สามารถที่จะสั่งอาหารเข้าไปก่อนได้ปึ้ง ปุ๊บรายการอาหารจะถูกบันทึกเข้าไปแล้วนะครับ และก็จะถูก ในการที่ให้เขา confirm ก่อนก็คือ รายการจะถูกส่งออกมาเป็นแบบ Flex Message โดยที่หน้าตาของ Flex ก็จะมีตัวโปรไฟล์ของผู้ใช้งานนั่นเองก็เข้ามาเลือกอาหารที่ต้องการ ก็จะเห็นรายการอาหารที่เขาเลือกไว้นะครับ ทั้งหมดรายการทั้งหมดราคา 719 บาท แล้วถ้าบังเอิญตรงนี้นะครับในเมนูนี้มันเตือนออกมาปุ๊บเผื่อลูกค้าเปลี่ยนใจเพราะยังไม่ถึงคิว สามารถที่จะแก้ไขรายการได้นะครับ ก็คลิกเข้ามาที่เมนูสามารถเลือกทำรายการใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะคราวนี้ทำรายการใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็ขอเลือกเป็นราเมง และตามด้วยกาแฟ เราไม่ทานแอลกอฮอล์เราก็ไม่ใช้เบียร์แล้วเราก็สั่งสักแค่2อย่างแล้วกัน ดูจากราคาแล้วก็อยู่ที่269 บาททำการสั่งเลย นี่ก็จะทำการสั่งเข้าไปแล้วนะครับเมนูก็จะถูกส่งออกมาแล้วก็ทำให้รู้นะครับว่า ลูกค้าท่านนี้กำลังต้องการสั่งอะไรบ้างนะนี่ก็จะได้ ชุดข้อมูลออกมาเมื่อเขาเปลี่ยนใจไปแล้วนะครับก็ทำการ กดยืนยัน กดยืนยันครับปุ๊บ เมนูอาหารจะถูกส่งเข้าไปถึงพ่อครัวเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่ขอบคุณที่ใช้บริการของเรานะแล้วกลับไปดูนะครับ กลับไปดูข้อมูลหลังบ้านปึ้งหลังบ้านก็จะถูกเป็นการใช้ Notify ส่งเข้าไปที่หลังบ้านเลยว่า ลูกค้าคนนี้นะครับสั่งราเมงแล้วก็สั่งตัว coffee นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เขาสะดวกในการที่จะไม่ต้องรอให้เขาเข้าไปถึงร้านนะแต่ก็มีรายการสั่งเข้าไปแล้ว แล้วก็เข้าไปพอหลังจากที่เข้าไปแล้วนะครับ นั่งเข้าไปที่ร้านบังเอิญนะครับสั่งอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่บังเอิญกระทันหันนะครับแล้วลูกค้าต้องการที่อยากจะเปลี่ยนเมนู เราสามารถที่จะเรียกพนักงานออกมาได้นะครับคือกดคลิก ปุ่มพนักงานนะครับก็คือเหมือนการเรียกสตาฟนี่แหละตัวระบบนะครับก็จะถูก ตอบกลับออกมาอัตโนมัติโดยบอกว่าพนักงานกำลังเรียกพนักงานให้คุณนะก็ตามด้วยชื่อของผู้ใช้งาน ก็จะเป็นการแจ้งเตือนไปหาเจ้าหน้าที่หรือหาพนักงานเด็กเสิร์ฟนั่นแหละ ก็จะเข้าไปสู่กลุ่มนะครับก็จะขึ้นมาเป็นรูป Notify เหมือนกันก็จะให้เห็นว่าลูกค้าคนนี้นะครับกำลังเรียกเจ้าหน้าที่หรือเรียกพนักงานนะครับเข้ามาหาที่เขา ก็จะเป็นระบบแจ้งเตือนหลังบ้านอีกครั้งหนึ่งโดยที่ความสะดวกสบายหรือการประยุกต์ใช้ตรงนี้ จะแตกต่างจากหลายๆที่นะครับจากที่เคยเห็นการทำ demo ของร้านอาหารซึ่งของเราเนี่ยจะรองรับทั้งฝั่งที่เป็น ลูกค้าด้วยและอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของผู้ปฏิบัติการก็คือหลังบ้านหรือคนในครัวนั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าของร้าน เนี่ยนะครับพอเราคลิกผ่านไปปุ๊บดูเจ้าของร้านก็จะเห็นว่าวันนี้เขามียอดขายต่อวันเท่าไหร่เขาก็สามารถเช็คสถานะของตัวเองได้ซึ่งอย่างที่เมื่อสักครู่ตอนที่เขานั่งโต๊ะไปเนี่ยเขาสามารถที่จะเช็คราคาของเขาได้อย่างนี้648 บาทถ้าบังเอิญ ตอนที่ ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็มีการสั่งเข้าไปในโหมดลูกค้าหน่อย ถ้าลูกค้าสั่งเพิ่มเข้าไปนะครับมีการสั่งคราวนี้โต๊ะอื่นบ้างโต๊ะอื่นสั่งสลัด สั่งคราวนี้สั่งเบียร์จริงๆแล้วสั่งเบียร์เข้าไปนี่ ฝั่งของผู้ประกอบการนะครับเขาก็สามารถที่จะเห็นรายการของวันนั้นทั้งวันนะครับว่าเขาจะ มียอด ในการที่จะได้เงิน ต่อวันหลังจากที่เขาเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่มีรายการอาหารอะไรบ้างซึ่งถ้าพนักงานคนนั้นนะครับมีการแก้ไขรายการอย่างสมมติว่าตอนนี้มีอยู่6รายการนะครับแล้วเขาต้องการที่จะยกเลิก รายการของเบียร์ออกเขาก็สามารถที่จะ ตัดรายการออกไปได้แล้วจะรู้เลยนะครับว่าพนักงานคนไหนที่ตัดรายการออกไปหลังบ้านก็จะโชว์ชื่อพนักงานคนนั้นเป็นคนยกเลิกรายการเดี๋ยวเขาจะบอกว่ารายการที่6นะครับถูกยกเลิกแล้วเรามาลองเช็คอีกทีนึง ผู้ประกอบการนะครับก็สามารถกดเข้ามาเช็คอีกครั้งหนึ่งได้ คราวนี้รายการก็จะเหลือเพียงแค่5รายการ แล้วเป็นเงินเท่าไหร่ก็กด เช็คยอดเงินได้เลยก็คือ เจ้าของร้านก็สามารถที่จะดูรายการอาหาร แบบนี้เข้าไปได้เรื่อยๆเลยนะครับก็สามารถเช็ครายการต่างๆตามที่เขา เคลียร์ทิ้งออกไปนั่นเอง ดูจากรายการดูจากเหตุการณ์แล้วก็ไม่น่าที่จะยากเกินไปนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะทำเป็นพนักงานนะครับให้เขา เข้าไปสั่งอาหารถ้าสมมุติว่าต้องการให้พนักงานรับออเดอร์แทนพนักงานก็เปิดเมนูรอไว้ได้เลยเขาต้องการอะไรก็แค่จิ้มเอาเข้ารายการไป จิ้มเข้ารายการไปนี่ประมาณนี้ก็จะเป็น way แบบนี้เลยนะครับก็สามารถที่จะให้ LINE OA เราเนี่ยสามารถทำงานได้ถึง2ฝั่งไม่จำเป็นว่าจะต้องรับบริการจากลูกค้าอย่างเดียวสามารถทำเป็นแบบ B2B หรือจะเป็นการทำหลังบ้านต่อหลังบ้านก็ยังทำได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีก demo หนึ่งนะครับที่ทำให้เพื่อนๆได้เห็นไอเดียในการที่จะเอา LINE OA ไปต่อยอดว่าเราจะทำร้านอาหารหรือประยุกต์การทำร้านอาหารได้เป็นแบบไหนได้บ้างในสไตล์ที่ทำให้ดูนะฮะเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นการออกแบบระหว่างหน้าบ้านหลังบ้านร่วมกัน สามารถใช้ ใน EP นี้นะครับหรือว่าใน คลิปวิดีโอเนี้ยก็จะทำให้เห็นการทำงาน2ฝั่ง ท่านเพื่อนเข้าใจและถูกใจในคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับหากมีคำถามหรือสงสัยอะไรคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ description ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับในสิ่งที่เพื่อนๆอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารจะได้เป็นไอเดียในการทำงานนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันช่อง iton5 วันนี้ก็ดูจากเวลาก็น่าจะยาวพอสมควรเป็น demo หนึ่งที่เอา2อย่างมา mix รวมกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ